อ่าตกลง อ่าตำรวจไซเบอร์รับลูกว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ใช้เสียง เอ ไอ ผู้นำประเทศประเทศหนึ่งมาหลอกนายก อ่ามีฐานปฏิบัติการอยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้านอ้าวที่ไหนล่ะเนี่ย
อืม
อายังไงพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพรรณน้องไร
คือท่านบอกว่าลักษณะที่เป็นการปลอมเสียงบุคคลเนี่ยค่ะ แล้วก็อ้างว่ารู้จักแล้วก็มาหลอกลวงเป้าหมาย
อืม
ฐานปฏิบัติการของพวกนี้อยู่ที่เพื่อนบ้าน
อืม
มันจะหว่านเป้าหมายไปหมดอะค่ะ แล้วก็ใช้การโทรหลอกลวง แล้วก็เอาข้อมูลของบุคคลเป้าหมาย
อืม
ซึ่งบางทีมันก็เป็นข้อมูลที่หาได้ในระบบออนไลน์ปัจจุบัน
อืม
อย่างเช่น กรณีที่มีอดีตผู้บังคับบัญชาท่านหนึ่งที่เป็นมือปราบก็ออกมายอมรับ
อืม
ว่าท่านพลาดท่าตกเป็นเหยื่อกลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์คือโดนเสียง เอ ไอ เอามาหลอกตามที่เป็นข่าว
อืม
อืม
แล้วยังไง
ก็ยืนยันว่าหน่วยปราบปรามทั้งรัฐบาลและสอทจะทำอย่างเต็มที่ในทุกมิติ อาจจะมีประชาชนหลายคนที่รู้ไม่เท่าทันก็ต้องประชาสัมพันธ์ให้ทราบ
เอาแล้วยังไงได้ไหมนี่ อาท่านไตรรงค์ อาแก๊งนี้มาหลอกนายกนะ อาท่านสทรด้วยมาหลอกลูกสาวท่านนะ อาจต้องใช้พลังอำนาจ เอาตัวมาให้ได้นะมันอยู่ที่ไหนเนี่ย คิดยังไงกล้ามาหลอกนายก
อืม
ของประเทศไทย
ค่ะ
เออใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
ฮะ อ่าประเด็นก็คือทำไมถึงกล้าคิดจะมาหลอกนายก
อืม
อืม อ่ะ